สวัสดีครับ สวัสดีแม่ทุกท่านครับ โอ้ จะนั่งโชว์ก็นั่งโชว์นะคะ นั่งเขานะคะนี่ ไม่ได้สอนนะคะ นั่งเองหมดเลย เอานั่งเลย เอา เอา มันจะง่วง แต่ไม่ง่วง ควัก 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 อ่ะ ควัก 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 เร็วเร็ว นะโมเอ้ย ขอโชคหน่อยนะครับพรุ่งนี้ ขอให้เฮงเฮงปังปังเด้อ
มาพี่ มาพี่ มา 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 มา
ย่านน้ำ ย่านน้ำไปเร็วกัน เจ้าเสียบคูณสอง
เอา โอ้ ตัก ตักมา
เอาบอลมาให้เล่น
สูงเนี่ย ตัก ตัก
เริ่มแล้ว จะเป็นช้างแมงมอดหรือเปล่า โอ้ย อมน้ำพูด อึ๊บ อื้อ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ ดู ดูนะนี่ โอ้ย เบิ่งเอาโลดค่ะ คุณแม่เอ้ย อ่ะ เต้นโชว์มึง อ่ะ เต้นโชว์นำ เต้นโชว์นำ จริงจริง จริงจริง จริง จริงจริง จริงจริง ขึ้นโชว์อีกก่อน เร็ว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  เอา เอา ดู ดู ดูเล่นเข้านะคะนี่ โอ้โห นั่งโชว์ เอาบัด เอามือ เอาบนสูง เอาบนสูงมึง ยกมือขึ้นน้องเจ้า ยกมือขึ้นยกสูง โอ้ ดู มึงท่านั่งในค่ะนี่ เออ บนสูง โอ้ ท่านั่ง ท่านั่งเอง พระพิฆเนศ อันยกขาขึ้นนำ ยกขาขึ้นนำ ให้รางวัล ให้รางวัล ให้รางวัลคนเก่ง นั่ง นั่งขึ้น นั่งขึ้นนะ เอานั่งนั่ง โอ้ยเฮ็ดเองหมด
มาขึ้นมา ขึ้นหนึ่งสอง หนึ่งสองขึ้น
ให้รางวัลคนเก่งเลยๆรางวัลคนเก่งนั่งเอง
เออ
นั่งมาพิฆเนศเลย ขอปังๆเด้อพรุ่งนี้นะโมว่า เฮ็ดเองหมดเลย มันมานเด้อล่ะหล่าจับโชคให้แล้วขอให้มันมานขอให้ คุณตาคุณยายให้โชคให้ลาภนำ มันนี่ค่ะบ่เป็นเก่าจักเม็ด <laughs> มื้อนี้อารมณ์ดีค่ะมื้อนี้ อ่ะจึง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 มึง เฮ็ดหยังนั่นเฮ็ดหยังนั่น อ่ะจึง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 ตึงตึงตึงอะไรอ่ะเต้นยกขายกขาจึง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  ตึงตึงจึงจึงจึง โอ้ยมือหนึ่งอมมือหนึ่งเล่นกันนี่ เอาเกงขานำเกงขานำ โอ้เบิ่งค่ะมื้อนี้ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับเอาเจ้าเจ้าเจ้ามาให้รางวัลพระพิฆเนศน้อย <laughs> ช่วย โอ้ยเบิ่งกัน โอ้ยตาอึงตาอึงอุ้ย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 ยกขาเออยกล้อเองเลยเก่งเก่งเก่งเฮ้ยพอคุณบ่หูจักนะโมเลยเอายกล้อยกขาสองขายกสองขา โอ้ยเก่ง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  เก่ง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  ยกสองขาอีกยกสองขาอีกยกสองขาอีกอุ้ยบ่มักย่องบ่มักย่อง ลูกชายผู้ใดละบ่มักย่องจักเม็ด เอานั่งเด็ดโดนโอ้ยโอ้ย โอ้นะโมบอกว่าขอโชคขอลาภนะครับ ออกเท่ๆหันหน้ามาฟังตะวันออก ขอให้ออกแน่ๆเด้อเลขอะไร นั่งโชว์อีก ยกขานำยกขา ยกขาเกียงขาอยู่สิน้ำน่ะ โอ้ยเบิ่งเนี่ยค่ะนี่ บ่อู้เป็นหยังค่ะนี่ มื้อนี้ดีใจอยากโชว์อย่างเดียว เอานั่งโชว์กันนั่งโชว์ให้รางวัลเร็วๆเร็วๆ นั่งโชว์กันสิให้รางวัลคนจริง นั่งโชว์นั่งโชว์ นั่งโชว์ยกสองขาเบิ่ง นั่งเล่นไป
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอ้
ดินเอียงเฉยเลยค่ะนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งนี้ค่ะ โอ้ย มึง หัวสิทิ่มดิน เอา เบิ่งเฮ็ดไปค่ะนี่ เบิ่งเฮ็ดผู้ใด <laughs> เฮ็ดไปทั่วเลยเนาะ นะโมนี่ โอ้ย โอ้ย แม่ๆ เอ้ย มาเบิ่งซอยกันเด้อค่ะ <laughs> บ่ได้ดื้อจ้า บ่ได้ดื้อจ้า เด็กน้อยอิหยังจั่งบ่ดื้อจักเม็ดเลย เอ้า โอ้ย ท่ายกล้อนี่ พ่อคุณบ่ต้องบอกหนูเด้อ หนูเฮ็ดเองเองดอก นู่น มึงแน่ พ่อคุณ <laughs> พ่อคุณบ่มีประสบการณ์เลย สอนนะโม นะโมเฮ็ดเองหมด เบิ่งกะคุณแม่เอ้ย นี่ นะโมก็ได้แต่แนมเพิ่น พ่อคุณก็นั่งแนมอยู่นี่เด้ค่ะนี่ อ้าว อีพ่อ เดี๋ยวหนูยกล้อให้
สองให้นะ เอ้า
เอ้า
เจ้า เจ้า เจ้า
ดู ดู โอ้ อ่อน อ่อนแล้ว อ่อนแล้ว
แล้วปอกหวานให้แล้ว
นั่ง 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 นั่งบ่ได้มันเอียง นั่งบ่ได้มันเอียงครับ โอ้ย
ขึ้นไหม ขึ้นไหม ไหมเร็ว ขึ้นไหม
ลุกขึ้นนั่งไหม ลุกขึ้น บ่นั่งว่าซั่น บ่เชื่อไผทั้งสิ้น เชื่อเจ้าของว่าซั่น เชื่อเจ้าของว่าซั่น เออ <laughs> ออกเท่ๆ ว่าซั่น
อ่ะ โชว์อีกแล้ว นั่งลง
นั่งลงโชว์ให้เบิ่งก่อน เร็วๆ เร็ว นั่งแบบใด นั่งแบบใด นั่งขอพรเร็วๆ
แล้วพออันนี้ปอกส้มเขียวหวานให้อยู่เนี่ย เร็วๆ
นั่ง นั่ง นั่ง
เอานั่งลง
นั่งแบบใด นั่งแบบใด
โม
คุณนาย คุณนายอย่านะ เอา นั่ง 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 นั่งโชว์ไหม นั่งโชว์ไหม ถ้านั่งมีรางวัลให้ เร็ว เร็ว เร็ว
โม
อ่ะ จริง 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 ติง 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 เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ